ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการตำรวจน้ำภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมร่วมกันจับกุมผู้ต้องหารวมหกคนพร้อมด้วยของกลางเป็นข้าวสารขาวจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกระสอบรถยนต์กระบะบรรทุกส่วนบุคคลตีตู้ทึบจำนวนสองคันเรือเล็กตัวเรือทำด้วยไม้พร้อมเครื่องยนต์ติดท้ายแบบหางยาวจำนวนสองลำโดยจับกุมได้ที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลบางกระสอบอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ หลังจากที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจน้ำได้รับเรื่องร้องเรียนจากเรือขนส่งสินค้าที่ล่องผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงตำบลบางกระสอบอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการว่าได้ถูกโจรแก๊งแมวน้ำขับเรือตระเวนลักทรัพย์สินค้าที่บรรทุกมาเช่นข้าวสารหรือสินค้าอื่นๆสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากและเมื่อเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการโจรกรรมข้าวสารจากเรือบรรทุกสินค้านำขึ้นมาบริเวณที่ดินส่วนบุคคลริมแม่น้ำเจ้าพระยาจึงได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ โดยชุดปฏิบัติการที่หนึ่งโดยสารเรือเข้าไปตรวจสอบและชุดปฏิบัติการที่สองโดยสารรถยนต์เข้าไปตรวจบริเวณที่เกิดเหตุ กระทั่งพบกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหกรายมีการแบ่งหน้าที่กันทำโดยใช้เรือไม้ติดเครื่องยนต์จำนวนสองลำเข้าไปจอดเทียบกับเรือขนส่งสินค้าจากนั้นได้ปีนขึ้นไปขโมยข้าวสารในเรือและช่วยกันขนลงมายังเรือไม้และขับเรือเข้าฝั่งช่วยกันลำเลียงกระสอบข้าวสารขึ้นรถยนต์กระบะ จากการตรวจสอบกระสอบข้าวสารของกลางพบว่ากระสอบข้าวสารดังกล่าวเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ระหว่างการลำเลียงส่งไปขายยังต่างประเทศ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการจับกุมตัวพร้อมตรวจยึดของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินคดีต่อไป เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกันขโมยข้าวสารจริงโดยก่อเหตุมานานหลายปีและข้าวสารที่ได้ก็จะส่งไปขายต่อที่จังหวัดสระบุรีและหลังจากที่ได้เงินค่าจ้างก็จะนำมาแบ่งกันภายในแก๊ง นางสาวพิษณุพรช่องเชิญอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอาชีพนักร้องและเป็นแม่ค้าออนไลน์ซึ่งมีผู้ติดตามมากถึง สี่หมื่นห้าพัน คนเดินทางนำหลักฐานเข้าร้องเรียนและขอความช่วยเหลือกับนางสาวธนิดาแจ้งจำรัดหรือทนายนินูที่สำนักงานกฎหมายธนิดาอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีหลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ย้อมสีผมยี่ห้อดังที่มีกระแสบนโลกโซเชียลที่มีการจ้างดาราชื่อดังหลายคนเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเกิดผลกระทบทำให้ผมร่วงและขาดเป็นจำนวนมากยังมีอาการแสบร้อนบนหนังศีรษะรวมถึงดวงตามีอาการอักเสบแสบร้อนและได้เรียกค่าเสียหายจำนวน หนึ่งแสน บาทแต่ไม่ได้รับการเยียวยาจากเจ้าของผลิตภัณฑ์โดยอ้างว่าค่าเสียหายมากเกินไปรวมถึงยังถูกข่มขู่ว่าจะมีการปรึกษาทนายเพื่อฟ้องร้องผู้ที่เสียหายที่โพสต์ลงบน เฟซบุ๊ก ทำให้ได้รับความเสียหายเบื้องต้นแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสมุทรปราการ โดยนางสาวพิษณุพรเปิดเผยว่าตนเห็นผลิตภัณฑ์ยาย้อมสีผมในโซเชียลทั้งทาง เฟซบุ๊ก และใน ติ๊กต็อก มีการรีวิวในทิศทางที่ดีมีการโฆษณาว่าสีย้อมผมออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำให้ผมเสียตนจึงได้ทำการสั่งซื้อทางออนไลน์ผ่านตัวแทนมาทดลองใช้จำนวน สาม กล่องในราคากล่องละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทหลังจากย้อมผมตามปกติโดยทิ้งเอาไว้ประมาณ สามสิบ นาทีรู้สึกร้อนและแสบหนังศีรษะจึงรีบไปล้างออกพบว่าผมแข็งกระด้างและจับตัวเป็นก้อนจึงใช้แชมพูและครีมนวดล้างปรากฏว่าผมขาดหลุดร่วงติดมือตามคลิปที่ถ่ายซึ่งก่อนหน้านี้เคยใช้ผลิตภัณฑ์ยาย้อมผมมาแล้วหลายยี่ห้อแต่ก็ไม่เคยเกิดอาการแบบนี้มาก่อนหลังจากที่ตนถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานก็ได้นำคลิปมาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวต่อมาจึงได้ทักไปหาตัวแทนและได้บอกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนที่เจ้าของผลิตภัณฑ์จะทักหาตนในเวลาต่อมาได้มีการคุยทางแชทในข้อความทาง เฟซบุ๊ก ว่าจะแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยได้มีการพูดคุยในลักษณะที่ให้ตนยื่นข้อเสนอไปซึ่งประเด็นหลักไม่ได้อยากได้เงินเพียงแค่อยากให้ทางผลิตภัณฑ์ปรับปรุงและแก้ไขกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งหลังจากที่ตนยื่นข้อเสนอไปทางเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ใช้คำพูดแบบปัดความรับผิดชอบและอ้างว่าปรึกษาทนายเรื่องเรียกค่าเสียหายเกินจริงและจะฟ้องร้องเรื่องการโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ด้านของทนายนินูกล่าวว่าจากการตรวจสอบข้อมูลและดูพยานหลักฐานต่างๆกับทางผู้เสียหายพบว่าความเสียหายมากพอสมควรเพราะว่าประกอบอาชีพแม่ค้าออนไลน์และเป็นนักร้องซึ่งจะต้องใช้หน้าตาและเส้นผมประกอบอาชีพในกรณีนี้ตนได้ให้ผู้เสียหายไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสมุทรปราการและจะดำเนินคดีอาญาและคดีแพ่งในทางละเมิดรวมถึงจะส่งผลิตภัณฑ์ไปที่สคบ ในส่วนนี้ทางผู้เสียหายมีใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการว่าเกิดอาการดังกล่าวจริงจึงอยากฝากถึงเจ้าของผลิตภัณฑ์ว่าในกรณีแบบนี้สมควรที่จะมีการพูดคุยเจรจากันหากเจรจากันไม่ลงตัวตนก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายตามสิทธิ์ของผู้เสียหายต่อไป
ค่ะก็คือว่าอ่าก่อนก่อนที่จะสั่งใช่ไหมคะก็คือเห็นเห็นรีวิวดีค่ะก็คือทั้งแบบ TikTok ทั้งเฟซทั้งเพจอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบ มันคือเราเห็นรีวิวดีอะค่ะเราก็เลยแบบอยากอยากลองสั่งมาใช้ดูเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นสีออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนตัวแล้วเป็นคนที่รักผมมากๆก็เลยแบบไม่อยากให้ผมเสียแล้วก็เป็นคนที่พื้นผมดำหนาเราก็เลยมองว่าเออสีออร์แกนิกตรงเนี้ยก็คือมันเขาแบบ เหมือนเป็นการโฆษณาว่าเออสีมันติดนะผมไม่เสียนะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบได้สั่งมาจากตัวแทนของเขาอะค่ะ
สั่งมากี่กล่องครับ
สั่งมาทั้งหมดสามกล่องค่ะ
สั่งไปวันที่เท่าไหร่ครับ
อ่า สั่งวันที่สิบค่ะสั่งวันที่สิบ
แล้วในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง
ในกล่องก็จะมีเป็นอ่าเป็นเป็นตัวหลอดสองหลอดอะค่ะที่จะให้ผสมกัน
อืม
ใช่ค่ะก็คือเราก็ผสมกันเข้าไปแล้วก็ย้อมเลย
ที่สามกล่องนี่ก็คือเหมือนกันทั้งสามกล่องเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนกันสามกล่องมันจะมีเป็นขวดกลมๆแล้วก็เป็นแบบบีบเหมือนเป็นแบบ
อ๋อ
เป็นหลอดอีกทีหนึ่งใช่
ใน สามกล่องนี้ราคาเท่าไหร่หรือเป็นโปรโมชั่นมา
อ่าเป็นกล่องละร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ
อ๋อสั่งสามกล่องแล้วตอนใช้ก็คือใช้ใช้วันไหนครับที่ตั้งที่ที่ที่สั่งมา
ก็คือหนูสั่งมาวันที่สิบใช่ไหมคะหนูก็ได้อ่า
ครับ
ใช้ก็คือย้อมผมวันที่สิบเลย
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าอ่าก็คือ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนที่ก่อนที่เรา จะสั่งมาย้อมผมเนี่ยคือเรามีงาน
ครับ
เรามีงานเราก็เลยแบบอยากลองเปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้างให้มันแบบดูแบบดูดูว่าเราแบบ ดูเปลี่ยนลุคขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ลองใช้แล้วก็ย้อมวันที่สิบทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาที
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับต่อมา
ก็คือตอนที่ตอนที่ย้อมใช่ไหมคะตอนที่ย้อมเนี่ยก็คือเราเอาผสมใส่เป็นขวดพลาสติกอะค่ะขวดพลาสติกแล้วเราอะได้จับดูขวดขวดพลาสติกอะมันจะมีความรู้สึกว่ามันอุ่นๆเลยค่ะมันอุ่นเหมือนเหมือนแบบมันออก อุ่นแล้วออกร้อนนะคะแต่ไม่ได้แบบร้อนมากนะคะก็คืออุ่นๆเราก็แบบไม่ได้คิดอะไรแล้วเราก็ย้อมผมลงไปอ่าแล้วก็ย้อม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 เสร็จทีนี้เราก็ทิ้งไว้ในขณะที่เราทิ้งไว้อะค่ะจะรู้สึกแบบแสบหนังหัวมากๆ
อืม
ใช่ค่ะแสบแบบมันออกร้อนแล้วมันแสบแสบมากๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบสารเคมีตรงนี้หรือว่าแบบสีย้อมผมกำลังทำประสิทธิภาพกับผมเราอยู่จนแบบเราทนไม่ไหวอะค่ะประมาณน่าจะประมาณสามสิบนาที
อืม
สามสิบนาทีเราก็เลยแบบไปล้างออก ใช่ค่ะแต่ตอนที่ก่อนเรายังไม่ได้ล้างอะเราจะใส่เป็นที่โพกหัวไว้ใช่ไหมคะก็คือเป็นถุงพลาสติกโพกไว้ใช่ไหมก็คือเราก็จับเราก็รู้สึกว่ามันอุ่นๆอุ่นๆแล้วเราก็เลยแบบ
ครับ
ไม่ใช่แหละก็เลยแบบสามสิบนาทีเลยรีบล้างออกเลยพอตอนล้างออกเนี่ยตอนที่เราแบบ เอาล้างน้ำยาออกอะค่ะล้างน้ำยาออกก็คือ มันมันรู้สึกว่าผมมันแข็งกระด้างอะค่ะ มัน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 แข็งแล้วมันจับเป็นก้อนจับเป็นแบบจับเป็นก้อนมันแบบมันสางไม่ได้เราก็เลยใช้แชมพูมาล้างแชมพูยาสระผมอะค่ะมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วยครีมนวดแต่พอครีมนวดปุ๊บผมเรารู้สึกว่าเราลื่นแล้วเราก็แบบพยายามแบบเอามือแบบลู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 บเพื่อที่จะล้างออกอะค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมเราขาดหลุดออกมาตามมือด้วยแล้วก็เยอะค่ะก็คือตอนตอนที่เราใช้ครีมนวดอะค่ะ หลุดมาตามมือเราเนี่ยคือเราตกใจเราก็เลยเหมือนแบบให้ให้ให้แฟนเรามาถ่ายคลิปให้เราใช่ไหมคะตัดมาอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่เราล้างเสร็จแล้วเราล้างตรงสีย้อมผมออกหมดแล้วแล้วทีเนี้ยเหมือนล้างเสร็จแล้วค่ะตอนนั้นอะคือเหมือนใช้หวีอะค่อยๆแบบสางผมให้มันไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะมันก็หลุด กับหวีมาอีกทีนึง
คือติดหวีเป็นก้อนเลย
ก็คือใช่ค่ะ ก็คือหลุดมาแบบเยอะมากแล้วตกใจคือมันก็แบบใจหายอะใจเสียเพราะเราแบบผมเรามันขาดออกมาเยอะขนาดนั้นนะคะอ่าย้อนกลับไปประมาณน่าจะสี่ปีกว่าตอนนั้นสมัยสิบ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเคยใช้เป็นสีย้อมผมก็คือทำสีผมนะคะไม่เคยแพ้ผมไม่ขาดแต่เราเรามันก็ยังมีความรู้สึกแบบก็คือมันก็มีความรู้สึกแบบได้กลิ่นของของสีย้อมผมอะค่ะใช่แต่ผมหนูไม่ขาดไม่เสีย ก็คือก่อนหน้าที่ อ่าหนูจะโพสต์หนูได้ติดต่อไปหาตัวแทนแล้ว แล้วก็ได้บอกเล่าว่าเออมันเป็นแบบนี้แล้วตัวแทนก็เหมือนประสานงานไปอ่าหา ที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะแต่เราเราก็ได้แบบเหมือนขออนุญาตโพสต์บอกเล่าเหตุการณ์นะคะบอกกับตัวแทนไปตัวแทนก็บอกว่าได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นที่หนูโพสต์ไปสักพักหนึ่งค่ะเจ้าของแบรนด์เขาก็เลยได้ติดต่อกลับมาหาเราเหมือนจะรับผิดชอบเราใช่ไหมคะเหมือนจะรับผิดชอบเราแล้วก็แบบถามว่าเป็นยังไงมั่งนู่นนี่นั่นก็คือเป็นการ take care อยู่นะคะแต่ว่าก็มีการขู่พรบเราด้วยเพื่อที่จะให้เราลบโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้บอกว่าถ้าเกิดเราได้รับการเยียวยา อ่ะเดี๋ยวเราจะลบโพสต์ให้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็เหมือนแบบอ่ะได้บอกว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปหาหมอนะเขาก็แบบโอเคค่ะไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราแบบอ่าจะจะชดเชยตรงนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยให้เราเราก็บอกว่ามันมีร้านเสริมสวยได้ติดต่อมาว่าผมเราต้องทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้นะคะหนูก็เลยได้บอกเขาว่าคือหนูต้องทำเคราตินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไปเลยค่ะไปทำอย่างดีเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่พอ เหมือนแบบ หนูได้ไปหาหมอเสร็จกลับมาแล้วแล้วเราก็ได้แบบคุยรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ได้เหมือนแบบเรียกร้องค่าเสียหายไป เขาก็เลยเหมือน เอ่อเหมือนเป็นการเอากฎหมายเข้ามาคุยกับเราอะไรประมาณนี้ก็เลยมันเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมเรารู้สึกว่าคือเราทำผิดอะไรในเมื่อเราใช้ของของคุณแล้วเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำไมเรารู้สึกว่ามันเราไม่ได้ความยุติธรรมสำหรับเราอะค่ะคือจริงๆอะหนูเรียกไปก็คือแสนหนึ่งแต่แสนหนึ่งของหนูเนี่ยคือไม่ได้ให้จ่ายแล้วจบแล้วลบไม่ได้บังคับเขานะคะเพราะตอนแรกเราให้เขาเสนอมาว่าเขาจะช่วยเราได้เท่าไหร่อ่ะแต่เขาไม่ยอมเสนอเขาให้เราเสนอไปหนูก็เลยเสนอไปก็คือก่อนที่หนูจะเรียกไปอย่างนี้นะคะก็คือว่าแสนหนึ่งเนี่ยเราให้เขาพิจารณาอีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าให้เขาจ่ายแสนหนึ่งแล้วจบนะคะแล้วก่อนที่หนูจะเรียกไปแสนหนึ่งก็คือว่าในวันที่สิบอะค่ะหนูมีงาน มีงานทั้งหมดสามงานที่หนูจะต้องที่หนูจะต้องเคลียร์งานของหนูหนูก็ขาดรายได้ไปแล้ว สองหมื่น กว่าบาทนะคะแล้วมีอ่าเหมือนเป็นร้านทำผมติดต่อมาหาหนูแล้วต้องทำผมใหม่ต้องทำเคราตินต้องทำบำรุงแล้วไม่รวมบำรุงเรื่อยๆก็เกือบ สองหมื่น แล้วไม่รวมค่าเสียเวลาและไม่รวมที่หนูจะต้องไปทำงาน อันเนี้ยที่หนูได้แบบอธิบายให้เขาไปเบื้องต้นอะค่ะ
ค่ะเบื้องต้นนะคะจากที่เราเนี่ยฟังเอ่อรายละเอียดข้อมูลนะคะแล้วก็ดูเอกสารประกอบต่างๆแล้วเนี่ยค่ะผู้เสียหายในเคสเนี้ยนะคะถือว่าเป็นเคสที่เสียหายพอสมควรเลยเพราะว่ามีอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้อ่าไม่ว่าผมหรือรูปลักษณะหน้าตาเนี่ยในการขายของนะคะเพราะดังนั้นน่ะค่ะการที่ผมของเขาเนี่ยค่ะได้รับความเสียหายจากผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยของท่านอะนะคะ ในเคสเนี้ยทนายมองว่าอาจจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายตามสิทธิ์ของผู้เสียหายต่อไปค่ะ
จะดำเนินการยังไงบ้างครับตรงนี้ทนายจะช่วยเหลือในด้านใดบ้าง
ค่ะเบื้องต้นนะคะในรายละเอียดเนี่ยทนายก็ได้ให้ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเพราะว่าเราอาจจะต้องดำเนินคดีในทางอาญาด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนทางละเมิดของทางแพ่งนอกจากนี้นะคะก็จะส่งผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะร้องสคบด้วยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ขออนุญาตนะคะเปิดเผยนิดนึงคือผมของผู้เสียหายในวันแรกเลยที่ใช้แล้วหลุดร่วงลงมาจากหัวนะคะแล้วก็มีอาการเนี่ยแสบร้อนที่บริเวณดวงตาตาไม่สู้แสงด้วยนะคะหนังศีรษะแดงอักเสบนะคะซึ่งก็มีใบวินิจฉัยทางการแพทย์ออกมาแล้วแล้วก็มีใบรับรองแพทย์มาแล้วว่าอาการเป็นตามนี้จริงโดยไม่ผิดเพี้ยนแต่สิ่งใดนะคะก็ฝากไปถึงเจ้าของแบรนด์แล้วกันนะคะว่าในเคสแบบนี้มันมันต้องคุยกันนะคะถ้าหากคุณคุยกันไม่ลงตัวเนี่ยเราอาจจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายตามสิทธิ์ของผู้เสียหายต่อไปค่ะ
ที่จังหวัดปราจีนบุรีคุณลุงวัย เจ็ดสิบสี่ ปีเดินเข้ามาภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนน สามศูนย์สี่ ก่อนบอกพนักงานว่ามีลูกเป็นเจ้าของปั๊มโดยเดินไปทั่วภายในบริเวณปั๊มจากนั้นได้ลากเก้าอี้มานั่งพักภายในร้านอาหารที่อยู่ในบริเวณปั๊มน้ำมัน พนักงานพยายามเข้าไปสอบถามแต่สื่อสารกันไม่รู้เรื่องจึงแจ้งผู้สื่อข่าวและเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเข้ามาตรวจสอบและทำการช่วยเหลือ เบื้องต้นจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าชายวัย เจ็ดสิบสี่ ปีดังกล่าวนั่งกอดกระเป๋าพลาสติกใสซึ่งมีธนบัตรแบงค์ร้อยอยู่ภายในกระเป๋าจำนวนหลายใบโดยบอกว่าตนเองชื่อชอบนามสกุลซื่อสัตย์ทางญาติให้นั่งรอที่ปั๊มและจะกลับมารับ แต่จากการสอบถามคุณตาให้ข้อมูลวกไปวนมาจึงทำให้ข้อมูลที่ได้รับมามีการคลาดเคลื่อน และจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าเบื้องต้นตนได้รับการประสานจากพนักงานปั๊มน้ำมันว่ามีคุณลุงเดินหลงทางมาอยู่ในบริเวณปั๊มน้ำมันตั้งแต่ช่วงเช้าจึงเดินทางไปตรวจสอบและพยายามเข้าไปพูดคุยโทรสอบถามทางญาติที่คุณลุงให้เบอร์มาแต่ไม่สามารถติดต่อได้จึงได้พาคุณลุงขึ้นรถของตำรวจทางหลวงนำไปส่งบริเวณบ้านโดยพบว่าบ้านของคุณลุงอยู่หลังวัดใหม่นาบุญลักษณะเป็นกระต๊อบเล็กๆและเมื่อมาถึงบ้านคุณลุงก็เดินเข้าบ้านไป
อ่าลุงชอบนะครับอ่า วันนี้ครับก็รับการประสานจากเจ้า หน้าที่พนักงานปั๊มนะครับเอสโซ ซึ่งอยู่ สองข้างทางของของเรานะครับสามสี่ประมาณกมที่หนึ่งสามเก้า อ่าติดถนนทางหลวงเราเนี่ยครับว่ามี คุณลุงหลงทางเดินหลงทางมาช่วงเช้าประมาณสิบโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ลุงก็มาพักอยู่ที่ปั๊มนานเป็นเวลานาน ไม่รู้คุยกันไม่รู้เรื่องสื่อสารกันไม่เข้าใจ จนกระทั่งมีเจ้าพนักงานปั๊มประสานมากับ ให้ตำรวจไปดู ไปสื่อสารคุยกัน ก็ก็ไปพบคุณลุงนั่งอยู่ในปั๊ม นะครับ ซึ่งตอนแรกคุยเด็กปั๊มคุยไม่รู้เรื่องสื่อสารไม่เข้าใจคล้ายๆกันแบบคุณลุงความจำไม่ดีสอบถามว่าอาการเป็นไงบ้านอยู่ไหนอะไรยังไงบ้านอยู่วังทะลุ อยู่ตรงไหนแล้วก็เข้าใจครับโอเค หลังจากนั้น แต่ต้องใช้เสียงดังนิดนึงเพราะว่าคุณลุงมีอาการทางประสาทคือฟ้าผ่า ทำให้หูตึงเกิดจากการพูดคุยนะครับแต่คุยรู้เรื่อง จำเบอร์โทรศัพท์ได้จำอะไรได้แต่ติดต่อญาติไม่ได้ ก็เลย ได้พาคุณลุงนำไปส่งโดยบ้านพักเป็นเพิงหมาแหงนเพิงเล็กๆกระต๊อบเล็กๆอยู่หลังวัดนะครับ ครับโดยเอารถตำรวจหลวงไปส่งถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
กลุ่มพี่น้องประชาชนชาวมุกดาหารนับหมื่นคนที่เป็น เอฟ ซี ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนัดรวมตัวกันที่บริเวณลานจอดรถทางขึ้นวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเพื่อแสดงพลังให้กำลังใจแก่ลุงป้อมพร้อมร้องตะโกนเชียร์ลุงป้อมให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป โดยได้มีการฉายวีดิทัศน์เกี่ยวกับนโยบายพรรคพลังประชารัฐและผลงานที่ผ่านมาอันเป็นที่ประจักษ์ของชาวจังหวัดมุกดาหารเช่นการลงพื้นที่ติดตามการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่และโครงการผันน้ำจากแม่น้ำโขงเพื่อการเกษตร รวมทั้งการติดตามการสร้างปรับปรุงตลาดอินโดจีนเพื่อยกระดับเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร หลังจากนั้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้วิดีโอคอลทักทายผู้เข้าร่วมกิจกรรมกล่าวถึงนโยบายของพรรคพลังประชารัฐและเลือกพรรคพลังประชารัฐเพื่อก้าวผ่านความขัดแย้ง ทั้งนี้จากการสอบถามประชาชนที่เดินทางมารวมตัวกัน ต่างตอบว่ามาเพื่อให้กำลังใจกับลุงป้อม เพราะท่านมาทำให้คนมุกดาหารมีความสุข จึงเดินทางมาร่วมกันแสดงพลังให้กำลังใจท่านและพรรคพลังประชารัฐ และอยากได้รองติ๋วให้เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวมุกดาหาร ไปเป็นปากเป็นเสียงของพรรคพลังประชารัฐ เพราะมั่นใจว่าหากลุงป้อมได้เป็นนายกคนต่อไป ชีวิตความเป็นอยู่จะต้องดีขึ้นกว่าเดิม เพราะช่วงที่เป็นรักษาการนายก ท่านทำงานด้วยความรวดเร็ว ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างชัดเจน ที่ชายทะเลด้านหน้าโรงแรมฟอร่าเขาหลักหาดบางเนียง ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา นายเอกรัฐหลีเสน ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดโครงการฝึกปฏิบัติการ เตรียมความพร้อมรับมืออุบัติภัยทางทะเล ซึ่งได้สมมุติสถานการณ์เรือท่องเที่ยวชนกันสองลำ ส่งผลให้เรือแตกและเกิดไฟไหม้ รวมถึงมีน้ำมันรั่วไหล มีผู้ประสบภัยเป็นนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีผู้ได้รับบาดเจ็บและสูญหาย จากนั้นหน่วยงานต่างๆได้เข้าระงับเหตุและให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย พร้อมส่งตัวเพื่อทำการรักษาต่อไป โดยพบว่ามีนักท่องเที่ยวสูญหายหนึ่งคน ที่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์จากหน่วยบินทัพเรือภาคที่สาม เข้าสนับสนุนร่วมค้นหา ก่อนจะใช้นักดำน้ำกระโดดจากเฮลิคอปเตอร์ ลงไปทำการช่วยเหลือดึงตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งได้รับการปรบมือจากนักท่องเที่ยวและผู้ร่วมชมการฝึก โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่า จังหวัดพังงาโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ทำการฝึกซ้อมแผนเตรียมความพร้อมรับมืออุบัติภัยทางทะเลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างประสิทธิภาพของบุคลากรในการปฏิบัติงานภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน ทบทวนภารกิจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถึงบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในการปฏิบัติต่อก่อนในการปฏิบัติการต่อเหตุฉุกเฉิน และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ รวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่
เรื่องของความปลอดภัยถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในการท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าถ้ามีถ้ามีการแสดงให้เห็นว่าบ้านเราปลอดภัยนะนักท่องเที่ยวมาแล้วได้รับการดูแลการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ต่างๆนี้จะได้รับการแก้ไขปัญหาและก็ดูแลอย่างอย่างรวดเร็วเนี่ยนะก็จะเกิดความเชื่อมั่นและมาเที่ยวบ้านเรามากขึ้นซึ่งในการเตรียมการของเราเนี่ยก็เป็นมติที่ประชุมร่วมกันว่าเราจะช่วยกันนะคนละไม้คนละมือใครมี อากาศยานใครมีเรือใครมีงบประมาณเล็กๆน้อยๆก็มาบวกกันแล้วมาทำกันแล้วขอใช้พื้นที่นะครับของทางเอกชนคือท่านอาจารย์สมพงษ์โรงแรมฟอร่า ครับตรงนี้นะครับในการที่จะจัดพื้นที่ในการที่จะจัด scenario ขึ้นนะนั่นคือการ สมมุติว่ามีเรือมาชนกันมาโดนกันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวตกน้ำตกท่าแล้วก็สูญหาย การช่วยเหลือต่างๆก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาตามแผนการซ้อมของเรานะครับซึ่งก็มีความมั่นใจมีการแพทย์ต่างๆมาช่วยดูแลมีคราบน้ำมันเกิดขึ้นก็ช่วยขจัดอะไรเหล่านี้นะครับสร้างความเชื่อมั่นเราอยากจะให้ ทุกภาคส่วนนะนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะได้รับทราบว่าพังงาเรามีความพร้อมในเรื่องของการดูแลหากเกิดอุบัติเหตุเราก็มีความพร้อมในส่วนนี้ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของจังหวัดที่จะให้เกิดการบูรณาการในการ มีการฝึกซ้อมมีการมีความการเตรียมความพร้อมเกิดเหตุขึ้นมาเราจะได้เข้าไปช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วทันทีทันใดและสามารถช่วยชีวิตได้ครับ
นายสัญญาเพชรเศรษฐ์นายอำเภอพบพระจังหวัดตากพร้อมด้วยนายฉันทวัฒน์อิ่นเนยหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตากหกร่มเกล้าเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปตสและทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและฝ่ายที่เกี่ยวข้องรับแจ้งจากชุดสืบสวนว่ามีกลุ่มมอดไม้กำลังลักลอบตัดไม้หวงห้ามภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สอดเส้นทางไปหมู่บ้านผ่านศึกพัฒนาหมู่ที่หกตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบกลุ่มชายชาวไทยภูเขาจำนวนสี่คนกำลังใช้อุปกรณ์เข้าไปตัดโค่นต้นกระยาเลยซึ่งเป็นไม้หวงห้ามและหายากเจ้าหน้าที่จึงปิดล้อมจับกลุ่มชายทั้งสี่คนได้พร้อมของกลางเป็นรถยนต์กระบะสองคันอุปกรณ์ในการชักลากไม้ครบวงจรโดยพบว่าต้นกระยาเลยที่ถูกลักลอบตัดโค่นมีความสูง ยี่สิบห้า เมตรเส้นผ่าศูนย์กลางกว้างกว่า หนึ่ง เมตรและมีอายุมากกว่า สามร้อย ปีถูกตัดแบ่งออกเป็นท่อนขนาดใหญ่ได้จำนวน แปด ท่อน เจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจยึดไม้และอุปกรณ์ที่ใช้กระทำผิดเป็นของกลางพร้อมคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนไปทำการสอบสวนขยายผลทางคดีโดยจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นทราบว่ากลุ่มมอดไม้ทั้งสี่คนได้ชักชวนกันมาตัดไม้เพื่อจะไปประกอบเป็นโลงศพซึ่งหากประกอบเสร็จจะมีราคาสูงถึง หนึ่งแสน บาทซึ่งเป็นที่นิยมของกลุ่มคนมีฐานะจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.พบพระเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ครับตอนนี้ไม้ที่โตอย่างเงี้ยก็คืออายุแล้วประมาณต้นเนี้ย ประมาณเกือบสามร้อยปีครับสามร้อยปี แต่ตรงนี้มันมันอยู่ข้างทางก็คือเป็นที่ล่อใจ คิดว่า อ่าก็คือกระบวนตรงเนี้ยส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะมองว่าคนที่มาขโมยเนี้ย จะ เป็นมืออาชีพ ที่สามารถจะ มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมแล้วก็ดำเนินการตัด ตัดและขนย้ายภายในไม่กี่ชั่วโมง ต้นนี้โตมาสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าปี แต่ดำเนินการตัดไม่ถึง ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม live ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้าชม ช่อง สิบสาม สยามไทยนะครับ สามารถดูในมือถือได้นะครับ ขั้นตอนแบบนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ ในโทรศัพท์ของเรานะครับ Google Chrome นะฮะ เข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็พิมพ์นะฮะ สิบสาม นะฮะ พิมพ์ตามนี้เลยครับ L I V E นะครับ แล้วก็ ที วี ดอท คอม C O M นะครับ นะฮะแป๊บนึงนะฮะ C O M นะฮะ เนี่ยแล้วก็กด search เลยครับ อ่า เราก็จะเจออันแรกนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยฮะ นี่ฮะ ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ครับ ทุกท่านสามารถรับชม ช่อง สิบสาม สยามไทยได้นะฮะ นี่ฮะ กด play เลย
มันเองมันเก่งดีนะครับชื่อเราแล้วก็เห็นความสามารถของเราที่เราไปแสดงนะครับ
แบบนี้นะครับง่ายๆครับ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน